ที่มาแวะให้กำลังใจค่ะพี่สายชนบอกทุกทุกท่านค่ะสวัสดีทุกทุกท่านทุกท่านจ้า สวัสดีค่ะคุณลีลา ไลฟ์อยู่ในรถนะคะเนาะ นั่งอยู่ในรถไหลไล่สดออกมาทางนอกนะคะเนาะสวัสดีน้องแขกครับคุณ ตาบ้องบ่เห็นเนาะค่ะเนาะเฮาก็บ่เห็นเพิ่นแนวใดเนาะค่ะเฮาก็ไหว้เฮาก็ไหว้ไปจังซั่นแหละเนาะค่ะเฮาก็ไหว้แต่สิ่งดีๆพูดแต่สิ่งดีๆสวัสดีค่ะแม่ดาว ค่ะคุณหอมหวนค่ะยินดีต้อนรับนะคะ ยังค่ะลงได้แต่ภาพนิ่งค่ะโอ้ยัง ยังนะคุณนี่ <laughs> คุณคุณแมนกินน้ำแก้ควยมาหรือยังคะ <laughs> ว่ารัชยาคะได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์หรือว่ายังไลฟ์สดอยู่คะได้ได้ค่ะ อยู่แถวสามสี่หก แถวใกล้ๆปทุมแหละน้องน้องชนานันท์ ช่วยๆกันค่ะถ้าแม่ถ้าแม่เห็นหน้าไลฟ์ก็เข้าไปหาน้องได้เนาะค่ะเนาะ ทัก ซื้อของจัดของไหวเนาะค่ะเนาะยาวไปค่ะยาวไป คุณแมนบอกยาวไปคุณแมนเขาบอกไป สวัสดีค่ะทักทายให้กำลังใจกันเด้อจ้าเด้อไม่ค่อยถนัดดอกค่ะน้องน้อยไล่สดในรถค่ะ ได้เวลาแล้วค่ะน้องน้อยได้เวลาแล้วเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะมาส่งแรงใจค่ะสวัสดีค่ะพี่หญิงสวัสดีค่ะวันนี้วันเฮงนะคะเฮงเฮงปังปังค่ะ สวัสดีแม่ดาวสวัสดีค่ะคุณปิยาค่ะแม่ดาวสวัสดีคุณปิยาเนาะค่ะสวัสดีพี่หนูเนาะค่ะเนาะสวัสดีทักทายให้กัน กำลังดึง <laughs> ดึงครับเพิ่นว่า ดึงหยังละเนาะดึงหยังละเนาะสวัสดีค่ะแม่ดาวแม่ นะคะหลานสาวล่ะหลานสาวน้องหลานสาวหน่อยเดินทางปลอดภัยพระคุ้มครองนะคะลูก อาภาก็สวัสดีแม่ดาวพี่สายชนก็สวัสดีค่ะจ้าน้องน้อยสวัสดีเช่นกันค่ะ เฮงเฮงปัง สวัสดีค่ะ
ต้องกินลาบเป็ดกันเด้อ
น้องน้อยได้เวลาแล้วเด้อ ค่ะทักไปดูคลิปให้กันเนาะค่ะเนาะให้กำลังใจกันสวัสดีรอบห้องค่ะ ให้กำลังใจ เนาะส่งพลังบวกให้กันค่ะนี่ทักทายเนาะพี่หญิงก็ทักทายน้องน้องบิ๊กได้เนาะค่ะเนาะพัทยา แม่น้อยก็มาประมาณครึ่งชั่วโมงเด้อพี่น้องเพิ่งได้สิบสองนาทีเนาะค่ะเนาะเอาคือซ่าเด้อแม่ สวัสดีครับน้องเอและทุกๆทุกทุกคนรอบห้องครับ พี่บิ๊กตุ้ยเนาะค่ะเนาะ สวัสดี <laughs> ได้เสืองามหมดจ้า มาได้นะคะถ้าจะไลฟ์สดก็ทักทายมาได้นะคะยินดีจ้า ยินดี ค่ะทักทายกันได้เด้อพี่สายชนทักทายหาน้องบิ๊กบิ๊กโตยได้เด้อค่ะเด้อนี่เห็นไหมนี่ค่ะ นี่พร้อมพี่น้องน้อยนั่นแหละนี่พี่น้องบิ๊ก ตั้งแต่พร้อมกันนั่นแหละค่ะพี่เขาก็ยังไม่ผ่านเนาะค่ะ แมนแมนจ้า พี่สายชนเนาะค่ะเนาะพี่สายชนก็ ก็ทำไงอยากผ่านมันยังไม่ผ่านเราก็ต้องสู้ต่อไปเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆแม่เพชรรับไป ปังค่ะวันนี้บ๊ายบายค่ะ ลงไลฟ์แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เนาะฝากกันช่วยๆกันเนาะค่ะเนาะให้กำลังใจกันค่ะ ก็อยากให้ผ่านกันทุกๆท่านค่ะ ไหว้กันอยู่เนาะค่ะเนาะ เอาผลไม้เอายังมาไหว้เจ้าที่เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ พูดดังๆเนาะค่ะเนาะวันนี้ไหว้นะคะวันไหว้ขอให้ทุกๆท่าน สุขกายสบายใจสุขภาพร่างกายแข็งแรง เลยออกมามาไล่อยู่ในรถนะคะ กำลังไหว้เจ้าที่อยู่คน <laughs> สวัสดีค่ะ ยันตัวตนค่ะเปิดค่ากันมองเห็นเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ ไล่อยู่ในรถเด้อ สวัสดีค่ะมาส่งแรงใจค่ะสวัสดีค่ะพี่หญิงสวัสดีค่ะวันนี้วันเฮงนะคะเฮงเฮงปังปังค่ะ อาภาก็สวัสดีแม่ดาวพี่สายชนก็สวัสดีค่ะจ้าน้องน้อยสวัสดีเช่นกันค่ะเฮงเฮงปัง ไลฟ์สดได้นะคะถ้าจะทำ ถ้าจะเปิดโหมดมืออาชีพก็ไลฟ์สดได้นะคะคุณ ท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สามดวงตาค่ะ เลยตอนนี้กำลังตึง <laughs> ตอนนี้กำลังตึงคุณแมนบอก วันนี้น้องน้อย ใส่เสื้อสวยบ่คะ เนาะค่ะอยากได้เงินในอากาศ ขอตัวก่อนนะคะ พี่สิริการขอบคุณค่ะพี่สิริการ มือ นี่เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะคุณ คุณปียาค่ะพี่ปียากำลังรับชมค่ะ หน่อยไป ทัศนศึกษาหาว หาวดองดองเอาบ่ เพิ่นไปก็เพิ่นไป กำลังดึง <laughs> ดึงครับเพิ่นว่า ดึงหยังละเนาะดึงหยังละเนาะสวัสดีค่ะแม่ดาวแม่ แม่ดาวสวัสดีคุณเดือนจ้า แม่ดาวก็สวัสดีคุณเดือนสวัสดีค่ะน้องเมนแม่เพชรแม่ แม่ดาวก็สวัสดีน้องแขกสวัสดีค่ะลูกแขกแม่เพชรสวัสดีลูกแขกเนาะค่ะเนาะสวัสดีลูกแขกสวัสดีค่ะ เพื่อนใหม่นะคะนี่ยินดีต้อนรับนะคะคุณหอมหวนได้ไลฟ์สดไหมคะ สวัสดีค่ะน้องกิตติยาพรค่ะกำลังรับชมค่ะ สวัสดีค่ะน้องกิตติยาพรกำลังรับชม พี่บิ๊กไปเด้อพี่บิ๊กตัวนี่เนาะค่ะเนาะทักทายเพิ่นไปเด้อจ้าเด้อ ช่วยกันเนาะค่ะเนาะ นาทีค่ะ เปิดไฟไว้ เปิดไฟไว้ พี่หญิงพี่หญิงว่าเป็นตังชั้นน้องน้อย ก็เข้ามาให้กำลังใจพี่น้องน้อยขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะน้องชนานันก็ยังไม่ผ่านนะคะขอให้ผ่านไวๆเด้อ น้องพัทราภาเนาะน้องพัทราภาก็เข้ามาน้องพัทราพรก็เข้ามาค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆมากค่ะค่ะพี่หญิงค่ะขอบคุณค่ะเพื่อนๆทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะขอบคุณพี่คุณน้องเนี่ยค่ะเนาะถ้าน้องน้อยไม่มี พี่ก็รับ แวะเข้ามาห้องน้องน้อยก็รับความเฮงความปังไปนะคะเฮงเฮงปังปังกันทุกๆท่านนะคะ ขออภัยเด้อค่ะเด้อดันไหล ได้เวลาแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับน้อง ถือเอานะคะถือโทรศัพท์เอาเนาะค่ะเนาะ ไลฟ์สดในรถเนาะค่ะเนาะ รับแล้วยังเนาะกินสะเดา แซ่บบ่เนาะ ทีมงาน น้องพัทราภาเนาะน้องพัทราภาก็เข้ามาน้องพัทราพรก็เข้ามาค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆครับ คุณน้องน้อยค่ะสวัสดีค่ะทักทายให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ ทัก สวัสดีจ้าพี่หญิงก็สวัสดีน้องชนานันท์ค่ะกด ใจรัวๆค่ะ แม่ดาวสวัสดีคุณเดือนจ้า แม่ดาวก็สวัสดีคุณเดือนสวัสดีค่ะน้องเมนแม่เพชรแม่ มาไหวมองมองลูกน้องอยู่เนาะค่ะเนาะ มองที่อยู่ถนนสามสี่หกเนาะค่ะเนาะ คุณน้องน้องชน้องชนานันท์และก็คุณวรัต อะไรนะวรัชยาเนาะค่ะเนาะว่ารัชยาเนาะค่ะเนาะว่ารัช โทรศัพท์อยู่ค่ะเอ่อไลฟ์สดในอยู่ในรถเนาะค่ะเนาะ ออกมาข้างนอกออกมา มาไม่ถึงขนาดนี้ดอกเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกๆคนเลยเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะพี่สายชนกำลังรับชมค่ะคุณพัทรา สวัสดีค่ะ เมื่อเช้าเห็นอยู่ดอกเด้อคุณแมนกับน้องน้องหน่อยไม่ได้เข้าไปจัดของไหวเนาะค่ะจัดของไหวเนาะค่ะเนาะ ไหวด้วยเนาะค่ะเนาะเป็นวันดีวันเฮงเฮงปังปังๆนะคะเฮงเฮงปังปังดังๆไปด้วยกันนะคะ กำลังตึงๆเลยเพิ่นว่า <laughs> อ่านอ่านเพิ่นนะอ่านอ่านเพิ่นว่า <laughs> เป็นเพจ บอก <laughs> ไหว้วันดีๆเนาะค่ะเป็นวันไหว้ก็เลยไหว้แต่สิ่งไหว้ดีๆไหว้ผลไม้ด้วย มาเบิ่งนาทีเพิ่งได้สิบสองนาทีคือซาเด้อเนาะ <laughs> วันนี้ก็เป็นวันดีนะ ได้ครับ add add มาเลยครับยินดีครับน้องชนานันท์พี่บิ๊กบอกว่าได้ครับ add มาเลยนะคะ